ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ มา กินตัวหนึ่งแหละ สงสัยจะไม่ค่อยโต อะไรอยู่ดุบดุบดุบ ดุบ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  โอ้ นอน มาใส่มัน มามา อืม ใส่ประมาณ สองโลกว่า โอเคแต้มแรกมาแล้วอืมโอเคครับ ปลาอะไรครับนี่ วิ่งแบบ ปลาอะไรครับ เนี่ย ไอ้ขาว ขาวครับ เข้ามานี่เลย ใส่ก็สวยนะครับเนี่ย ขาวครับ <laughs> น้องต้อมเจอแล้วปลาขาว โอเคครับโอเค กินหนึ่งตัวแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหมากินยังไงเนี่ย นี่ ไป น้อยตั้งตัดทิ้งซะแล้ว เนี่ย พันคอเลยจะทำไงเนี่ยทำเป็นคู่ ทำไง ทำไงได้ โอ้ยขโมยเอ้ย ขู่กูอีก นี่หายนี่พัดทุบ นั่นนั่น ไปเดี๋ยวเราจะปล่อย โอเคครับเดี๋ยวมันกัดลงน้อย ครับ วันแล้วครับท่านผู้ชม ครับ ลุยไปเลยครับ
เดี๋ยวจับ หัวร่องนั่น เอา ปล่อยแล้ว ถุงมือไม่ใส่ ฝั่งฝั่งนู้น เออ
ลุ้นไปเลยครับ ลองเดี๋ยวทำใหญ่ก่อน ขอก็ไม่มีครับ บวกสิบบวก ขอก็ไม่มีโอ้ย สิบบวกครับแน่แน่ ได้แล้วครับลุ้นมาแล้วน้องต้อมเป็นไงสิบบวกเฮ้ยดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้อยนะนี่นี่สิบบวกสิบบวก ชมเป็นไง โอ้โหเพิ่งจะเจอ เก็บมาตั้งเยอะจะหมดอยู่แล้ว <laughs> เป็นไงล่ะครับนี่ สิบบวกสิบบวก ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ จะไปเก็บเบ็ดอีกต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ เพิ่งได้สามตัวโอเคครับ ครับแต้มแต้มที่สี่มาแล้วนะครับวิดีโอนะ แต้มที่สี่ครับ ค่อยเลื่อนอยู่ ขันหักเลยมันขันไม่ถอนนี่มาฟันป่าดุ๊บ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  ไว้ใส่แว่นใส่แว่น ใส่แว่นใส่แว่น ฮะ หมดหนองแล้วมั้ง ปลาหนองนี้ตัวเล็กแหละ โอ้โห ตัวตัว
ตัดเบ็ดไปเลยดิมันหักแล้วเอาไปทำอะไร
เท่ากับปลาตกเบ็ดได้ <laughs> สี่แต้มครับที่สี่แต้ม สี่แต้มแล้ว ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว
อืม
ครับวันนี้เราก็ สรุปว่าได้สี่ตัวสี่แต้มนะครับก็ถือว่า ไอ้นี่สิบบวก ไอ้นี่ประมาณสี่โลสามโลสองโลประมาณนั้นนะครับสี่ตัววันนี้ก็ได้เท่านี้นะครับ ก็ น้องต้อมนี่ ฝีมือลุงน้อยเนี่ยนี่ดู ใหญ่นะตัวนี้ ถือว่าเป็นสิบ เป็นสิบนะครับ ถือว่าใหญ่ใหญ่อยู่นะครับสิบบวก ปลาขาว ปลาขาวไปน้องต้อมไปแล้ว น้องต้อมจะไปให้ เอฟ ซี แถวแถวอะไรอุบลหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ก็น่าจะไปจันทบุรีแล้วครับ เหลือสองตัว ไปปลดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราวันนี้ก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ พรุ่งนี้จะไปไหนต่อยังไม่รู้เลย ขอพักสักหนึ่งวัน ครับ โอเคครับ วันนี้ลุงน้อยลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ